ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีมิถุน ชาวราศีตุล และก็ชาวราศีกุม ในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับชาวราศีธาตุลมได้แก่ชาวราศีกุม ตุลและก็ชาวราศีมิถุนนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณว่าในเดือนนี้การงานของคุณจะมีทิศทางและก็โอกาสดีๆเกิดขึ้นได้บ้างหรือเปล่า ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าในเรื่องราวของการงานของคุณนั้นถือว่านะครับสำหรับชาวราศีธาตุลมมีจุดของการลงตัวมีจุดของความหวังแล้วก็มีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีเลยทีเดียวเพราะองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมานั้นนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับในเรื่องราวของการที่ผูกเส้นทางของคุณขึ้นมาในโอกาสที่เกิดขึ้นหรือในเส้นทางในชีวิตของคุณในโอกาสใหม่ๆกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันและเส้นทางตรงนี้ก็จะนำพามาซึ่งสู่ความสำเร็จที่ปรากฏขึ้นตามมากับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะครับไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมานี้นับว่าเป็นไพ่ที่ดีทั้งสองใบที่จะเป็นลักษณะของการขับเคลื่อนและก็สื่อถึงในเรื่องราวของความหวังและก็ความสำเร็จที่ตามมานั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้หากชาวราศีธาตุลมคนไหนคาดหวังตั้งใจหรือคาดหมายหรือมีเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับความสำเร็จเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะครับก็ถือว่าคุณจะได้รับโอกาสนั้นเกิดขึ้น จะมีจุดของการที่ได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนสุดท้ายคุณก็จะได้เจอเรื่องราวที่ดีๆที่จะส่งผลลัพธ์ความสำเร็จให้กับคุณตามมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนับได้ว่านะครับในเรื่องการงานของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่ใบแรกที่สื่อถึงในเรื่องราวของลักษณะความหวังที่จะปรากฏขึ้นมาให้คุณเห็นแสงทองใหม่ๆเกิดขึ้นทำให้คุณนะครับจะมีจุดของการนำพาชีวิตที่จะก้าวเข้าไปสู่ในความสำเร็จที่ปรากฏขึ้นเป็นไพ่ใบที่สองเกิดขึ้นใบนี้ทำให้คุณเองก็จะมีความมั่นคงลงหลักปักฐานสร้างรากฐานการเงินที่มั่นคงเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการการันตีได้ว่าสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ไม่ว่านะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับความสำเร็จแล้วแล้วก็นะครับไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำหรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าจะเป็นจุดของความสำเร็จที่จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการที่จะมีรูปแบบของความสำเร็จที่ดีเลยทีเดียวเกี่ยวกับการที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือการเกื้อกูลการสนับสนุนที่ดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมานั้นนะครับมันก็สื่อถึงในลักษณะที่เรียกว่าถ้าหากคุณติดติดขัดขัดอยู่เกี่ยวกับการเงินภาวะการเงินติดติดขัดขัดนะครับทำให้คุณเองมีปัญหา อยู่ๆคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ การเกื้อกูล การที่จะทำให้คุณเองพ้นจากความทุกข์เกิดขึ้น หรือภาวะวิกฤตเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้สื่อถึงในเรื่องราวของการได้รับการสนับสนุน การ support การช่วยเหลือการเกื้อกูล ให้คุณหลุดพ้นจากภาวะวิกฤตด้านการเงินเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณนะครับในช่วงเวลานี้ขอกู้ขอยืม หรือขอการสนับสนุนจากใครก็แล้วแต่ คุณก็จะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีเลยทีเดียว มันก็เปรียบเสมือนกับสิ่งที่บอกว่านะครับไพ่ใบนี้จะมีตัวช่วยเกิดขึ้นทำให้คุณฟื้นไข้เกิดขึ้นนั่นเอง เช่นเดียวกันครับในช่วงของไพ่ใบที่สองก็สื่อถึงในลักษณะของโอกาสที่ดีๆที่ปรากฏเดินเข้ามาหาคุณเกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับเพราะเปรียบเสมือนกับราชรถที่มาเกยเกิดขึ้นนั่นเองมันก็เปรียบเสมือนกับว่าโชคลาภนะครับก็ปรากฏขึ้นมาให้คุณได้เห็นได้ปรากฏได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ถือว่าในเรื่องการเงินของคุณจะมีทิศทางที่ดีเกิดขึ้นจะมีคนนำโชคนำลาภมาให้จะมีคนที่จะนำพาความก้าวหน้าเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องการเงินของชาวราศีธาตุลมก็ดีมากๆกันเลยทีเดียวแหละครับสำหรับในเดือนนี้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา สำหรับในเรื่องความรักของคุณนั้นนะครับในเดือนนี้อาจจะดูติดติดขัดขัดอาจจะดูว้าเวอาจจะดูเดียวดายแล้วก็อาจจะยังต้องจมทุกข์กันต่อไปหรือถ้าเกิดใครโสดก็อาจจะยังต้องโสดกันอยู่นะครับเพราะเปรียบเสมือนกับลักษณะของไพ่เองก็ยังอยู่โดดเดี่ยวนะครับไร้ซึ่งความหวังอาจจะมีความหวังเกิดขึ้นได้บ้างแต่มันก็เป็นความหวังแบบลิบๆกันเลยทีเดียวนะครับยังต้องหาลู่ทางยังต้องหาโอกาสกันอยู่เกิดขึ้นนั่นเอง ยิ่งใบไพ่ใบแรกนะครับก็เปรียบเสมือนกับการที่ยังโดนล้อมกรอบอยู่ทำให้ชีวิตยังติดติดขัดขัดนะครับยังอึดอัดหรือยังถูกนะครับทำให้คุณเองต้องถูกจองจำในลักษณะของคนที่ยังโสดต่อไปเพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่อาจจะคาดหวังยากนิดนึงสำหรับในเดือนนี้นั่นเองครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็จะเป็นลักษณะของการอยู่แบบโดดเดี่ยวจะมีเกณฑ์การห่างไกลกับคู่ครองก็ได้นะครับหรือเป็นลักษณะของความรักที่อาจจะมีความสัมพันธ์ไม่ค่อยสู้ดีนักทำให้คุณเองรู้สึกถึงการที่เรียกว่าเศร้าโศกเสียใจหรือไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบก็ค่อนข้างจะอยู่ในทิศทางเดียวกันก็คือความว้าเหว่ความสิ้นหวังนะครับหรือหนทางที่ยังต้องรอคอยอยู่ยังไม่ถึงเวลาตรงนี้นั่นเอง ฉะนั้นนะครับความรักก็ยังถือว่าอาจจะไม่ได้เป็นจุดที่แตกหักก็จริงแต่มันก็จะมีลักษณะของอารมณ์หรือภาวะจิตใจที่ยังดูโดดเดี่ยวที่ยังดูอ้างว้างหรือความรู้สึกถึงการโศกเศร้ากับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันแต่มันก็ดูแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไรหรอกครับส่วนใหญ่แล้วถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการคิดเยอะแล้วก็คิดมากกับตัวเองมากกว่านั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลม ซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีตุล และก็ชาวราศีมิถุนสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นนับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับเกี่ยวกับเกมชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือนะครับในเรื่องการเงินนะครับที่ถือว่าจะมีเกณฑ์การก้าวหน้าความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ แต่นะครับในเรื่องรักก็อาจจะดูจ่อยๆอาจจะดูอึมครึมหรือยังไม่ค่อยมีโอกาสที่ดีสักเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรหรอกครับเอาในเรื่องราวของเกมชีวิตให้สำเร็จก่อนดีกว่าเพราะนะครับถ้าเกิดมีเงินแล้วมีความสำเร็จแล้วความรักดีๆเดี๋ยวก็ตามมาเกิดขึ้นนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าในเดือนนี้โดยภาพรวมแล้วยังเป็นจุดที่ดีมากๆเกิดขึ้นทำให้ชีวิตของชาวราศีธาตุลมมีความสำเร็จดีอย่างมากๆโดยเฉพาะด้านการงานและก็ด้านการเงินเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ